สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> ก็มีเหรียญเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมก็รับซื้อเหรียญอยู่ทุกๆวันนะครับ ก็ทำคลิปเหรียญใหม่บ้างเหรียญเก่าบ้างนะครับ ก็ลองลองดูกันไปก่อนละกันนะครับ เผื่อใครมีเหรียญหรือว่า ต้องการจะขายหรือว่าต้องการจะหาแนวทางในการเก็บเหรียญสะสมเหรียญเก็บเพื่อที่จะเก็งกำไรหาเหรียญเพื่อที่จะขายนะครับ ก็มาดูช่อง Saranrom Coin Channal ได้นะครับ ผมก็เน้นรับซื้อเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อย ช่องผมเน้นรับซื้อเหรียญที่พบเจอได้จริงในระบบหมุนเวียนนะครับ ส่งมาขายบ่อย ไม่ใช่เหรียญหายากระดับตำนานเหรียญหลักหมื่นหลักแสน ก็มีรับซื้อนะครับเหรียญหลักหมื่น แต่ก็คือ จะทำคลิปรับซื้อเหรียญแบบที่เพื่อนๆมีโอกาสพบเจอและส่งมาขายจริงๆได้มากกว่านะครับ อันนี้ก็ส่งมาขายนะครับ ส่งมาจากจังหวัดลำปางนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ่านะครับ อ่านี่ส่งมาจากลำปางนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ เหมือนบางรายการที่ ผมอ่ะเดี๋ยวขอแนะนำนิดนึง ขอขออธิบายนิดนึงนะครับ ผมเป็นช่องสไตล์พ่อค้าซื้อมาขายไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญที่ ได้รับความนิยมหรือว่ามีลูกค้าสั่งกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สั่งกันเข้ามาเยอะ ผมก็จะทำคลิปรับซื้ออ่าบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ อีกหนึ่งเหรียญนะครับที่รับซื้อบ่อยๆ เพราะว่า กระแสค่อนข้างจะดีนะครับ คิดง่ายๆอ่ะมองง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ แล้วขายของอย่างหนึ่ง แล้วก็มีคนมาสั่งของเนี่ยเหมือนขายขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าลายนี้นะครับ ลายดอกไม้เอ่อพาเพื่อนๆขายเสื้อผ้าลายแบบลายการ์ตูนนะครับ แล้วก็มีมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ต้องการเสื้อผ้าลายการ์ตูนนะครับ เพื่อนๆก็ต้องหาซื้อเสื้อผ้าลายการ์ตูนมาขายใช่ไหมครับ อันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ผม รับซื้อเหรียญเพื่อที่จะมาขายนะครับ เหรียญไหนที่มีกระแสได้รับความนิยม ผมก็จะต้องทำคลิปรับซื้อบ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ได้เหรียญมาขาย อันนี้ก็คืออ่ามันก็ไม่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาเพิ่มนะครับ นี่เห็นแบบนี้นะครับ น่าจะรู้แล้วนะครับ เป็นเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ มีจดหมายมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูจดหมายนิดนึงนะครับ เหรียญจากจังหวัด ลำปางนะครับ ก็เดี๋ยวขอขอพูดนิดนึงนะครับ เหรียญเนี้ย ผม เคยซื้อมานะครับแล้วก็ขายต่อเอามาขายคุณพี่ท่านเนี้ยจากจังหวัดลำปางซื้อไปนะครับแล้วก็ส่งกลับมาขายนะครับก็โอเคนะครับเพราะว่า ซื้อ ซื้อเข้าตลอดนะครับถ้าเกิดว่าใครมีไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าไม่ใช่ลูกค้าผมนะครับต้องการที่จะขายแล้วก็ยอมรับราคาที่ผมรับซื้อได้นะครับ ผมก็รับซื้อนะครับอันนี้คือซื้อจริงซื้อตลอดนะครับไม่ได้มาทำคลิปทำคอนเทนต์เอายอดวิวเอารายได้จาก YouTube นะครับช่องผมเป็นช่องที่เน้นรับซื้อเหรียญนะครับแต่ละคลิปของผมอะยอดวิวแค่หลักพันนะครับบางคลิปก็หลักร้อยนะครับผมไม่ได้ทำคลิปหน้าปกเว่อร์ๆเน้นเอายอดวิวนะครับผมเน้นรับซื้อนะครับช่องผมอะ ซื้อเยอะนะครับซื้อเยอะกว่าช่องใหญ่ๆบางช่องซะอีกนะครับช่องใหญ่ๆบางช่องก็คือช่องที่ผู้ติดตามหลักแสนหลักสองแสนอะไรแบบเนี้ยนะครับลองดูนะครับว่าช่องไหนจะซื้อเยอะกว่านะครับผมเน้นรับซื้อเหรียญมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ส่งมาขายก็รับซื้อเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งใครมีแบบนี้ก็ อยากจะขายก็ทักมาได้นะครับ อ่านี่ก็สภาพยังโอเคอยู่นะครับ สิบบาทปีสามหนึ่งนะครับเป็นแพ็คเขียวนะครับแบบนี้ก็รับซื้อนะครับอันนี้ก็รับซื้อเหมือนกันนะครับถ้าเป็นแพ็คฟ้าแบบนี้นะครับอันนี้ได้มาเมื่อวานแต่ก็คือได้มาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับราคารับซื้อตอนเนี้ยช่วงนี้ผมซื้อเข้า เหรียญละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ อันนี้คือแบบเป็นแนวทางของผมนะครับอาจจะ ถูกกว่าหรือแพงกว่าบางช่องผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมพอใจที่จะทำในจุดนี้ผมซื้อเข้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ผมขายออกอยู่ที่ สองพัน ถึง สองพันหนึ่งร้อย บาท แค่นั้นเองนะครับก็คือการซื้อขายก็ต้องบวกกำไรนะครับอันนี้คืออยากอธิบายแล้วก็แนะนำสำหรับท่านที่ต้องการแนวทางในการที่จะซื้อขายต้องการแนวทางที่จะสร้างรายได้นะครับ อยากให้ดูเหรียญที่ขายได้เร็วๆนะครับสำหรับท่านที่มีทุนน้อยนะครับจะไปเก็บเหรียญแบบ เก็งกำไรเหรียญในอีกที่จะขายอีก ห้าหก ปีอะไรแบบนั้นนะคือถ้าทุนน้อยเราต้องเล่นเร็วนะครับเหมือนผมผมพยายามหาซื้อเหรียญที่ราคาพอที่จะขายออกได้เร็วๆนะครับเหมือนราคาในกลุ่มซื้อขายแพ็คเขียว อยู่ที่ สองพัน ถึง สองพันสามร้อย สมมุตินะครับ สองพัน ถึง สองพันสามร้อย นะครับผมก็ต้องตั้งโจทย์ของผมคือต้องขายออกไม่เกิน สองพันหนึ่งร้อย บาท นะครับอันนี้คือเป็นแนวคิดของผมผมมาแนะนำเผื่อว่าใครอยากได้แนวทางนะครับและถ้าเราขาย สองพัน สองพันหนึ่ง เราต้องซื้อเท่าไหร่นะครับเราซื้อ สองพัน เท่ากับเราได้กำไรไหมไม่ได้นะครับเราก็ต้องปรับระดับการซื้อนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปด นะครับซื้อได้ไม่เกิน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับใครจะว่าผมซื้อถูกก็ไม่เป็นไรนะครับคือผมอยากอธิบายให้เข้าใจด้วยนะครับว่าทุกอย่างมันมีเหตุและผลนะครับผมไม่ใช่นักสะสมผมซื้อมาแล้วก็ส่งต่อให้กับนักสะสมนะครับ ก็เป็นมาแนะนำแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือ ผมว่า ขายได้นะครับใครที่ เก็บไว้เยอะ นะครับเก็บไว้เยอะช่วงที่แพ็คละ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย นะครับช่วงนี้ขายก็ยังพอได้กำไรอยู่นะครับอยู่ที่ในกลุ่มที่ขายกันนะ สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม ก็ออกยากแล้วครับตอนนี้นะครับหลายๆคนคาดหวังถึง สองพันห้าร้อย นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับ ว่า ว่าจะไปถึง สองพันห้าร้อย เมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็คือมาพูดคุยกันด้วยนะครับว่า เหรียญมันอยู่ที่จังหวะนะครับไม่ใช่ว่า มันอยู่ที่คนปั่นด้วยแหละนะครับ <laughs> พอปั่นคอเจ้าใหญ่ปั่นเสร็จขายหมดก็ก็ก็ไม่ปั่นแล้วนะครับคนที่ติดดอยก็คือคนที่ไม่ได้ศึกษาคนที่ติดดอยคนที่ติดดอยคืออะไรคนที่แบบ ซื้อในราคาสูงเหมือนกับซื้อเหมือนบางคนลูกค้าผมเคยซื้อจากที่อื่น สองพันห้าร้อย ก็มีมีแน่นอนนะครับแต่ว่าที่ผมขายอ่ะผมการันตีได้เลยผมขายช่วงพีคช่วงที่มันราคาสูงสุดอ่ะแพ็คเขียวผมก็ขายออกไม่เกิน สองพันสองร้อย นะครับช่วงนี้ผมขายเต็มที่อ่ะ สองพันหนึ่งร้อย บาท แค่นั้นเองนะครับอันนี้คือมาเล่าให้ฟังอันนี้บันทึกคลิปประมาณวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็คือเผื่อใครได้ดูคลิป อีกสองเดือนสามเดือนข้างหน้านะครับจะได้เป็นข้อมูลว่าอ๋อช่วงประมาณวันที่สิบเจ็ดมีนาหกหก แพ็คเขียวอ่ะในกลุ่มซื้อขายขายกันไม่เกิน สองพันสามร้อย อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถดูข้อมูลได้นะครับผมก็จะพยายามลงวันที่ให้เพื่อนๆได้รับทราบเพื่อเป็นข้อมูลนะครับในการยังไงอ่ะ พิจารณานะครับว่าอ๋อเมื่อตอนวันที่สิบเจ็ดมันราคาเท่านี้ปัจจุบันในอนาคตราคาเท่าไหร่ก็เผื่อจะได้เปรียบเทียบข้อมูลนะครับเป็นสถิติแล้วก็จะได้วางแผนในการเก็งกำไรอะไรประมาณนี้นะครับก็ผมจะพยายามลงวันที่ให้นะครับอันนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นคราบจาก เหรียญเนี่ยถือว่ายังเป็นเหรียญสวยนะครับเพียงแค่ว่ามีคราบเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เหรียญยังสมบูรณ์นะครับ ก็ พี่เขาส่งส่งมาขายนะครับ นี่นะครับก็ เคยมีนะครับช่วงก่อนผมขาย พันสาม พันสี่ ก็มีนะครับปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้ก็คือราคามันก็ปรับขึ้นนะครับก็ยังรับซื้ออยู่นะครับ พันเจ็ดร้อย นะครับตอนเนี้ย พันเจ็ดร้อย ซื้อได้นะครับแต่ว่าก็ต้องอัปเดตราคาเรื่อยๆนะครับหลายๆท่านคาดหวังว่าซื้อ สองพัน ต้องขาย ต้องขายให้ได้ สองพัน กว่า สองพันห้าร้อย นะครับ ความคาดหวังเราคาดหวังได้นะครับ แต่เราต้องดูตลาด ดูกลุ่มจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปฟังนักวิชาการ YouTube ซึ่งไม่รู้ข้อมูลการขาย ไม่เคยขายเหรียญ ไม่เคยซื้อเหรียญจริงๆเลยด้วยซ้ำนะครับ ท่านไปฟังช่องเหล่านั้นเยอะๆ ก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อมูลมันจะคลาดเคลื่อนนะครับ ถ้าท่านฟังนักวิชาการ YouTube เยอะๆ นักวิชาการที่ไม่มีประสบการณ์ในการซื้อขายนะครับ ท่านเลือกเอาแล้วกันนะครับว่าตรงไหนมันจะได้ข้อมูลแบบ ที่ความเป็นจริงมากกว่านะครับ ผมซื้อขายทุกวันนะครับ ราคาที่ผมขายออกก็ไปเช็คดูได้นะครับ ผมขายทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ผมก็ซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ ผมก็ก็บอกได้นะครับ ก็คือใครที่ติดตามผมจะรู้ว่าผมสไตล์แบบตรงๆนะครับ รับได้ก็ส่งมาขาย รับไม่ได้ก็ไม่ต้องส่งมาขาย ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ อยากให้แบบทำคลิปแบบเข้าใจกันง่ายๆนะครับ ไม่ต้องสลับซับซ้อนข้อมูลดิบๆ ข้อมูลจากกลุ่มซื้อขายเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าข้อมูลของนักวิชาการที่ไม่เคยซื้อขาย ซื้อขายพอเป็นแบบ เป็นยังไงอะเป็นภาพให้ดูว่าเหมือนกับซื้อจริง นะครับ <laughs> ก็มีหลายช่องหลายแบบเลือกดูแล้วกันนะครับ ผมก็ ก็ทำช่องสไตล์ของผมนะครับ แบบนี้ก็คนดูก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คนที่ติดตามรับชมกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ผมก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็พยายามให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบรับซื้อเหรียญที่เป็นนิยายมากมายนะ <laughs> ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จะพูดเหรียญหลายเหรียญเลยนะครับ เตรียมไว้แต่ก็คือเนี่ยเหรียญหลายอย่างเลยที่ผมจะทำพูดในคลิปนี้แต่ว่า <laughs> ยาวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal เดี๋ยวผมไปโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้ก่อนนะครับ ก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ